เฉลิมชน 28 กรกฎาคม ครบมหาราชสมภพอดิศร ขอน้อมนบพระสยามินทร์ปิ่นนคร อัญเชิญเทพถวายพระพรอำนวยชัย พระปรเมนทรมหาวชิราลงกรณ เกษมสุขนิรันดรนิรัตติใส เจริญพระชนม์พระเกียรติก้องเกริกไกร พระจอมทัพไทยขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุวณี อึ่งวรากร ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง